บ้านนิทานหนูน้อย ภูมิใจเสนอ
นิทานเรื่อง คริสต์มาสมหัศจรรย์ของรูดอล์ฟ ในคืนหนาวเย็น ณ หมู่บ้านเรนเดียร์แห่งขั้วโลกเหนือ มีกวางเรนเดียร์ตัวเล็กชื่อรูดอล์ฟที่มีจมูกสีแดงสดใสแตกต่างจากเพื่อนๆ เขารู้สึกเศร้าเพราะถูกเยาะเย้ยจากเพื่อนๆ รูดอล์ฟยืนอยู่ในทุ่งหิมะ สีหน้าเศร้าหมอง กวางเรนเดียร์ตัวอื่นหันหลังให้ ดูจมูกแดงของมันสิ กวางเรนเดียร์ตัวหนึ่งหัวเราะ น่าตลกจัง เพื่อนๆพากันหัวเราะ เช้าวันหนึ่ง เอลฟ์คนหนึ่งชื่อสปาร์คเข้ามาหารูดอล์ฟ เอลฟ์สปาร์คกำลังพูดคุยกับรูดอล์ฟ แสงอบอุ่นส่องมา สปาร์ค เธอรู้ไหมรูดอล์ฟ ความแตกต่างคือของประทาน รูดอล์ฟ แต่เพื่อนๆไม่เคยเข้าใจฉัน สปาร์ค รอเดี๋ยว บางทีความพิเศษของเธออาจช่วยทุกคนได้ ในคืนคริสต์มาสอันหนาวเหน็บ ซานตาคลอสกำลังวิตกเพราะหมอกทึบทำให้มองไม่เห็นทาง ซานตาคลอสยืนมองท้องฟ้าที่หมอกหนา เรนเดียร์ทั้งหลายดูสับสน ซานต้า เราจะส่งของขวัญให้เด็กๆได้อย่างไรล่ะ เอลฟ์คนหนึ่ง หมอกหนามากมองไม่เห็นทาง แล้วรูดอล์ฟก็ก้าวออกมา จมูกแดงสว่างวาบ ส่องแสงนำทางในหมอกมืด รูดอล์ฟยืนนำหน้าเลื่อนของซานต้า จมูกสีแดงสว่างไสว กวางเรนเดียร์และเอลฟ์มองด้วยความประหลาดใจ กวางเรนเดียร์ โอ้ จมูกแดงของรูดอล์ฟส่องแสงได้ ซานต้า เธอจะช่วยเราส่งของขวัญให้เด็กๆได้ คืนนั้น รูดอล์ฟนำทางเลื่อนตลอดคืน ทำให้ของขวัญไปถึงเด็กๆทุกคน หลังเสร็จสิ้นภารกิจ รูดอล์ฟยืนอย่างภาคภูมิใจ เพื่อนๆยิ้มและชื่นชม ซานต้ายิ้มกว้าง เพื่อนกวางเรนเดียร์ ขอโทษนะที่เคยล้อเธอนะรูดอล์ฟ รูดอล์ฟ ไม่เป็นไร เราต่างมีความพิเศษของตัวเอง คติสอนใจ ความแตกต่างไม่ใช่ข้อบกพร่อง แต่อาจเป็นพลังพิเศษที่รอวันพิสูจน์ การยอมรับตัวเองและผู้อื่นเป็นหัวใจของความสุข